สวัสดีครับ มากินข้าวกับแม่มื้อนี้สามคลิป เต็มเต็มเด็กแหน่จักหน่อย ใส่เวลาเด็กอ่ะกินข้าวกับแม่กับ
แกงไก่ขัวหน่อไม้ส้มใส่ไก่
หัวหน่อไม้ส้ม หัวหน่อไม้ส้มใส่ไก่บ้าน
อายห่วยๆนะโอ้จะแซ่บอะ
ไอ้ห่วยๆแล้วก็ ก้อยบักลิ้นฟ้าใส่เนื้อครับเนี่ยอันนี้ก็ผัก
ผักกับ
จ้ะ กินสลัดล่ะแซ่บๆนำกัน
คำใหญ่ๆพี่น้องเอ้ย
จ้ะ คำใหญ่ๆโตๆอ่ะ กินข้าวกับแม่เด้อพี่น้องทุกๆทุกคน ตากล้องหาเสือใส่ก่อน
เข้ากันแห้งพี่น้อง ขมขมแล้วก็เนื้อก็ออก ติดมันจักหน่อยนะ
ยังก่อน ยังก่อนเลย
เนื้อก็ติดมันจักหน่อยวะเข้ากันพอดี
แซ่บๆนัวๆบ่ เอ้ยกินข้าวกับตากล้องกับแม่มะลิอีกเช่นเคย นี่บ่ได้ร้องเพลง ให้พี่น้องฟังเนาะ ขออภัยไว้นำ เออ
คิดว่าสั้นแล้วหิวข้าวร้องบ่ออก
หิวข้าว มากินข้าวนำกัน
อืม วันนี้คือเปลี่ยนหลังคาใหม่
ปานทหารเกณฑ์มาเด้ มันฮ้อน
บ่แม่น
ผมยาวเร็วขนาดนั้น
ตากล้องบ่ได้ตัดผมดูนะ ก็เลย ตัว
อืม
อันนี้แซ่บแซ่บ
แซ่บ
คือเราบ่ได้กินโดนเนาะ เนาะ เอ้า
อืมอืม
ไก่กระโดดเด้อ
อ้าว ฮ้อนพี่น้อง
หิวข้าวแห้งพี่น้องมากินแล้วจุก
อืม
กินน้ำก้อนแคน
อืม ถ้ากินยังดี อืม ก้อยเป็นลิ้นฟ้า แม่ใส่ฮอดรูปโดดพร้อมมัน
แต่ตากล้องเด็ดใบเนาะข้อยนึกว่าผักข้อยก็ใส่แล้วจ้ะ
อืม
มันหอมเลยล่ะกินแต่ว่าเผ็ดเนาะ
ครับ ตากล้องเปลี่ยนหลังคาไหม เพิ่งไปเปลี่ยนเมื่อกี้น่ะ ห้อง มันหวย ป่าแล้วถามว่าเจ้าส่งไหนเหรอ
จะบอกว่าส่งหยัง
สี่เอาคนตัว
คือหลานชายที่ว่าอิหยังก็ไปตัดผมสั้นจอยนะวะ ตัดผมหยังก็ ลองทรง ลองทรงเบอร์สี่ติ สั่นจุ๊จือ
อันนี้ อันนี้เบอร์หนึ่งอันนี้เบอร์สาม
อืม
ตากล้อง มาตัดสองทุ่ง บ่ซุนสั้นๆอันนี้สั้นๆกะ skinhead เลย
ก็ผู้สั่นก็บ่ตัดเลย
อืมขั้นสั้นกับปล่อยยาวเลยครับ บางทีปล่อยเป็นปีพุ่นเนาะเฮ้ยเนาะ
อืม
ปล่อยเป็นปีบ่
หลายปีอยู่
กลับบ่ยาวเลยเนาะ
บ่ยาวอืม
ก็ได้
งององอ
แค่อืม อุตส่าห์ปล่อยไว้เนาะ ตอนนั้น
มันก็บ่ยาวเนาะโดนๆมันก็หยิกมันงอ
มันก็บ่ยาว เห็นของร่องบ่
อืม
ของร่องนี่ยาวเร็ว
ยาวเร็ว
ไปประมาณ
พอ
เดียวกันเนาะ
เออ
ตอนนั้น เขาไปร้อยตัดก่อน แล้วแต่ ลากผมเขาเอออืม เขาเอิ้นว่าหยังวะ เรื่องผมเหรอ
ต้องอ้วนแต่ยาวเร็ว
อืม
ข้าวเดียว
ว้าเผ็ด กินไปกินมาเผ็ดเด้อพี่น้อง
เฮ็ดหยังจะคือโดดบ่
อืม กินข้าวบ่คือหมู่เลยผม อืม ตกปากตกคอ หืม
อ่ะ
ถ้าเป็นอย่างนั้นมัน
ไก่เบิ้ลตายดิน โดดออก
หิวข้าวมันสั่นไปหมด เดี๋ยวพวก
เที่ยงคืนแล้วเนาะสิเที่ยงคืนห้าทุ่มกว่า มื้ออื่นตื่นขึ้นแล้วเนาะ
ตำเก่า
ว่าตื่นสวยๆก็ตื่นแต่เช้าคือเก่าเนาะ ตีห้าก็เลยหูเมียแล้วพี่น้อง แค่
ย่างเตาถ่านนี่ดีบักดินปลา
อืม
เนี่ย
รูดออกอ่อนๆเนี่ย
แล้วก็ลูดออก เผาไฟเลยเหรอ
มันใหม่แต่ข้างนอกมันซื่อๆเด้
อืม
แต่ว่าข้างในรูดออกมันขาว กินกับป่นกับเจียวก็แซ่บเนาะ
จ้ะ
แล้วแต่คนมัก เจ้าเคยกินดอกมันบ่
เออ กินมั้งเหรอมันต้องรอปลา
อืม
กินมั้ง ไปนี่ โอ้ย มีแต่แนวเผ็ดๆมัน แบบ
หึ
ถั่วคือเผ็ดแต่วะ
เจ้าเป็นคนตำพริกแกงเองเนี่ย อ๋อ หน่อไม้ส้มมันร้อนอยู่แล้วไงมันร้อน
หอมมาก
อืม
เผ็ดพร้อม
เผ็ดพร้อม อีกคำใหญ่ๆพี่น้อง
อืม
งามบ่
ผู้ใดสิสั่งน้ำพริกแม่ก็ ไล่เขามาถามแม่ได้เลยครับ เบอร์ไลน์ ไอ ดี ไลน์ของแม่กันอยู่ ข้างล่างครับ เลื่อนลงมาเบิ่งเอา เสียวแบบ เสียวแบบ ปลาแห้งหรือเสียวแบบพริกเอ้ยปลาป่นก็ได้นะ
อืม อืม
แต่ว่าแม่เห็นแห้ง
เฮ็ดแห้ง
แต่ว่าแซ่บ
มันได้โดนได้เป็นเดือนสองเดือนเนาะคลุกไว้คลุกเขาบ่เสียเพราะว่ามันทอดซุแนว
จ้ะ อืม ใส่ไว้ในตู้เย็นเนาะ
อืม
แซ่บ โอเค โอเคครับขอขอบคุณครับเพชร
เผ็ด
เอ้ยกินหน่อยมันเนี่ย นะพี่น้องนะ ก็ลองไปเฮ็ดกินเมืองตามแม่ อาจสิแซ่บถูกใจ คนอีสานบ้านเฮาบ้านๆนะ
อืม
ขอขอบคุณครับที่ติดตามแม่มะลิกวนบ้าน
เผ็ด
เพชรมีแต่แนวเพชรๆมื้อเนี่ย แม่มะลิก็บ่มีหยัง มีคำว่านอนหลับฝันดีถูกหวยถูกเบอร์เด้อทุกคนนะครับ
ร่ำรวยร่ำรวยกันทุกคนอยู่ดีมีแฮงทุกคนบ๊ายบาย
ร่ำรวยทุกคน ขอขอบคุณครับที่เข้ามาติดตามแม่มะลินะครับเด้อ
บ๊ายบายจ้ะ
โชคดีทุกคนนะครับสวัสดีครับ
บ๊ายบาย